I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ isuzu DECA GXZ สามหกศูนย์ นะ ซึ่งเจ้า GXZ สามหกศูนย์ คันนี้เนี่ย เป็นรถที่นี่นะ เป็นรถลูกค้านำมาตกแต่งหัวเก๋งเดินระบบนะครับ แล้วก็ต่อเทรลเลอร์ใหม่นั่นเองเนาะสำหรับเจ้า GXZ คันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไม่พูดอะไรมากแล้วกัน เราจะมาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ ซึ่งหัวลากเราไม่ค่อยได้มีรีวิวกันบ่อยๆนะครับ ปกติเรารีวิวที่เรามีรีวิวกันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แซด คันนี้ คันนี้เราจะมีรีวิวบ่อยมาก ซึ่งคันนี้เราดูรีวิวได้เร็วๆนี้นะคันนี้ แต่วันนี้เรามารีวิวคันนี้ก่อน ซึ่งเจ้าหัวลากคันนี้เนี่ยแต่งสไตล์แบบสุดๆเลยนะ แค่รถเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ รถจะเลยจะดูคลีนๆ แต่คันนี้จริงๆคือแต่งแบบจัดเต็มนะสำหรับเจ้ารถคันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวด้านหน้ารถกันก่อนเลยละกัน ด้านหน้ารถเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวของกันชน กันชนคันนี้เนี่ยเป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมดเลย นี่เห็นไหมเป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมด นี่ก็จะเงาวับนะ เป็นกันชนยื่นเลี่ยมย้ำ พร้อมติดเสาธงนั่นเองเนาะ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี แล้ว ตามสไตล์ของ Isuzu ตัวใหม่ แล้วก็ติดตะแกรงตาไฟหน้านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีแป๊บด้วยนะ เพื่อความสวยงามมีติดตะแกรงอะไรเรียบร้อย กรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตรงติดอยู่ตรงนี้ กระจังหน้าชุบโครเมียมเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะ แล้วก็ใต้ของกระจังหน้าเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ย อันนี้เราเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ คิ้วใต้กระจังหน้าก็เป็นแบบชุบโครเมียม แก้มข้างชุบโครเมียม คิ้วที่อยู่ใต้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็แบบชุบโครเมียมเนาะ พร้อมที่ติดใบที่ปัดน้ำฝนแบบใบใบมีดดาบนั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ isuzu DECA Tractor นั่นเองเนาะ นี่เราติดเสาธง ซึ่งเสาธงคันนี้เนี่ยเรามีริบบิ้นเป็นสีเขียวนะอยู่ข้างบน นี่ ขากระจกกรอบกระจกเป็นแบบชุบโครเมียมนั่นเองนะ แล้วก็กระจกอย่างนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกกระจกอะไรอะ กระจกนาซาปะหรือกระจกปาตาเน่ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่สองชื่อนี้ผมเรียกกระจกนาซาแล้วกันนะครับ เพราะว่ากระจกมันเยอะมากเลยนะ เนี่ยเยอะเลยติดหมดเลยนะ กระจกขากระจกกรอบกระจกก็ชุบโครเมียมเหมือนกันทั้งหมดนะ เมื่อเรามามองดูด้านข้างของตัวรถ ด้านข้างของตัวรถก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟนิดนึง นี่เรามารีวิว อุตส่าห์มารีวิวตอนประมาณนี่อีกไม่กี่นาทีหกโมงนะครับเนี่ย เห็นไหม กล้อง กล้องไม่เห็นสว่างเกิน นี่อีกตอนนี้อีกไม่กี่นาทีนี่คือหกโมงแล้วนะ นี่ อย่าง เอ้ย อย่างนี้ก็ได้เนี่ย โอเค เปิดแค่นี้ก็พอแล้วกัน เบ้าบันได เบ้าบันไดเป็นเบ้าบันไดแบบสแตนเลสนะ พร้อมไฟที่ส่องแสงสว่างในที่มืดนะครับ ไฟตรงนี้ ไฟเป็นไฟสีขาวนะ เวลาเปิดไฟเนี่ย ตรงนี้ก็จะติดนะ จะได้เห็นขั้นบันไดนั่นเอง นี่ ตรงซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็เป็นแบบเงาเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นเงาแบบสมัยใหม่ของเราแล้วด้วย ก็จะเป็นเงาแบบเรียบๆนะครับ ไม่มีลวดลายนั่นเองเนาะ แล้วก็กาประตู กาประตูตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบเงาเหมือนกัน หลังเก๋งคือที่ติดหลังแคบเนี่ย หลังแคบเก๋งก็จะเป็นแบบเงาหมดเลยนะ นี่เงาไม่เงาอ่ะ เห็นกล้องผมอ่ะ คิดดูแล้วกันเนี่ย เป็นกระจกได้เลยอ่ะนะ ที่เปิดประตูเนี่ย ตรงนี้เราก็ติดเป็นกรอบเงาไว้ให้นะครับ เพื่อความสวยงาม ติดแผ่นสะท้อนแสงตามกฎหมายของประเทศไทยอยู่แล้ว จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ Euro ทรี Super Common Rail King ยนต์ อันนี้คือลูกค้าออกศูนย์ Isuzu King ยนต์นะครับ เลยก็มีสติกเกอร์ของ King ยนต์อยู่ตรงนี้ แต่ King ยนต์นี่อันนี้ผมขอชื่นชมนิดนึงนะ สติกเกอร์เขาทำดีเหมือนกันนะ เพราะเป็นสติกเกอร์นูนอ่ะ มันนูนเลยอ่ะนะ เออถือว่าทำสติกเกอร์ดีเหมือนกันนะครับ ผมเห็นมาตั้งแต่ห้า ห้าปีหกปีแล้วนะ สติกเกอร์อย่างนี้ <laughs> นี่ก็แบบทำนูนมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอ่ะนะ นี่กระจกเยอะมากนะครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า <laughs> นะ กระจกพวกนี้ แต่ติดไว้ความสวยงาม แล้วก็ติดคิ้วกันสาดนะ ตรงอยู่ตรงนี้ นี่คิ้วกันสาดก็เป็นแบบเงา แล้วก็รถหัวรถพวกรถหัวลากเนี่ย มันก็จะมี สปอยเลอร์หลังคาหรือหมวกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ นี่ กระทะล้อเป็นสีเงินเดิมจากโรงงาน พร้อมติดคิ้วแบบเงาเข้าไป ดุมล้อพ่นสีเขียว พร้อมจับคู่กับยางที่ติดมาให้กับโรงงานเลย ก็จะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone รุ่น อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ก็จะเป็นสเปคเดียวกับ เอฟ วาย เอช สามหกศูนย์ นั่นเองนะสำหรับเจ้า จี เอ็กซ์ แซด คันนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ กันข้างนี่ กันข้างเป็นกันข้างสีแดงขาวนั่นเองนะ อันนี้คือ ผมเอาอันนี้คือที่ได้ที่ได้ยินมาคือทำตามแบบของลูกค้า เพราะลูกค้าเขามีแบบรถเก่าของเขาอยู่แล้วนะ เลยก็ทำเป็นสีแดงขาว ตรงอู่ธวัชชัยการช่างทำเป็นสีเขียวนะ ก็ตีเหมือนต้นคริสต์มาสเลย <laughs> เหมือนจริงๆนะแดงขาวเขียวเนี่ยเหมือนว่าพวกเอลฟ์อ่ะเออตัวเอลฟ์อ่ะนะนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังหลังเก๋ง ตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะถ้าจำไม่ผิดนี่สีก็จะเป็นสีเงาๆอย่างนี้เลยนะครับ มองในกล้องมันอีกแบบนะ แต่จริงๆมันคือสีอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ โอเค เมื่อเราไปมองข้างหลัง ตัวพ่วง เอ้ยไม่ใช่ข้างหลังตัวพ่วง ข้างหน้าตัวพ่วงสินะ ตัวพ่วงคันนี้เนี่ยเราก็ทำตามแบบคันเก่าของลูกค้านะครับ ลูกค้าเขาบอกว่าขอให้ทำเหมือนคันเก่าเขาเลย เราก็ทำจัดให้นะครับทำเหมือนกันหมดเลย นี่เป็นลายเพชร ตรงนี้เป็นโลโก้อู่ของเรา ตรงนี้เป็นที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ ผมเพิ่งมาสังเกตนะเนี่ย ตัวยึดติดเป็นสีไทเทเนียมเนี่ย แล้วก็ถังน้ำมันคันนี้เนี่ยความจุอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตร เป็นถังน้ำมันเดิมจากโรงงาน Isuzu เลยนะสำหรับถังน้ำมันตัวนี้ นี่โอเค เรามาดูตัวพ่วงกันดีกว่านะ เจ้าไม่ใช่ตัวพ่วง เราต้องเรียกว่าเทรลเลอร์ เพราะว่าคันนี้เป็นรถกึ่งพ่วงนั่นเองหรือรถเทรลเลอร์นะครับ เป็นอย่างนี้ คันนี้เนี่ยความยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรสามสิบ กว้าง สองเมตรห้าสิบห้า สูงเมตรสี่สิบ นั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวพ่วงคันนี้ นี่ เป็นอย่างนี้เลย เป็นแผงปีเนียมสองเสานะ ติดตะกร้าผ้าใบแบบสแตนเลส บันไดสแตนเลสเหมือนกันนะ แล้วก็ไฟ ไฟข้างรถคันนี้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นั่นเองเนาะ นี่เป็นอย่างนี้ เรามองข้างหลังตัวพ่วง ข้างหลังตัวพ่วงก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ ติดตะแกรงกันข้างแบบสแตนเลสนะ ก็เป็นยางอะไหล่ ตัวพ่วง อันนี้ตัวพ่วงนะครับ ตัวพ่วงคันนี้เนี่ย ยางนะ คันนี้เป็นยางยี่ห้อ Double Coil รุ่น อาร์ อาร์ หกแปดศูนย์ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นี่ก็จะเป็นสเปคของยางคันนี้ กระทะล้อเป็นสีเงินเหมือนเดิม แล้วก็ น็อตล้อเป็นแบบสิบตัวตามมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับ ยาง Double Coil เราก็ติดให้หลายคันแล้วนะ บังโคลนก็เป็นบังโคลนอลูมิเนียมนั่นเองนะสำหรับเจ้าบังโคลนคันนี้ โอเค เมื่อเรามามองดูด้านหลังของตัวเทรลเลอร์ ด้านหลังเทรลเลอร์ก็เป็นแบบนี้เลย นะ นี่สไตล์นี้นะครับ เจ็ดเมตรสามสิบ นี่เทรลเลอร์ เจ็ดเมตรสามสิบ เราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเนาะ เราเห็นเทรลเลอร์ไซส์เล็กสุดเมื่อ สอง ปีก่อน ถ้าจำไม่ผิด ถ้าคนไหนจำไม่ผิดนะ จะเป็นรถ ตอนนั้นเป็นรถรายการ renovate รถที่ลูกค้านำรถหัวลากเนี่ย หัวลากเนี้ยมาบิวใหม่ แล้วก็เทรลเลอร์ก็เป็นเทรลเลอร์ใหม่นะครับ นี่ ก็จากนั้นอันนั้นไซส์ เจ็ดเมตรสิบ อันนี้ เจ็ดเมตรสาม นะ เราไม่ได้เจอกันตั้งสองปีเนี่ย สเปคเนี้ย <laughs> ถือว่ายาวนานมากนะครับ วันนี้เรากลับมาให้ดูกันอีกรอบนึงเนาะ ด้านหลังของตัวพ่วงก็เป็นแบบนี้เลย มี เป็นลายเพชรเหมือนกันนะตรงนี้ มีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังก็เป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกรอบสแตนเลสตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ติดแผ่นป้ายทะเบียน พร้อมไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ อันนี้ก็เป็นนี่ เป็นสติ๊กเกอร์ระบุนะครับว่าคันนี้เป็นรถมันเป็นรถอะไร ซึ่งคันนี้เป็นรถลากพ่วงอย่างนี้นะครับ ลากเทรลเลอร์ เลยก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะ นี่ เมื่อเรามามองดูด้านข้าง ด้านข้างของตัวรถก็เป็นแบบนี้เลย นั่นเองเนาะ นี่ เป็นแบบนี้นะ สำหรับ ด้านข้าง อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น กล่องเก็บลังเครื่องมืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้ากล่องเก็บลังเครื่องมืออันนี้คันนี้ นี่ เห็นไหมมาฝั่งนี้เห็นชัดเลย มันจะเหมือนเอลฟ์มากเลยนะครับ <laughs> เหมือนแบบ เหมือนสไตล์แบบต้นคริสต์มาสอะ อะไรอย่างนี้ นี่ตัวพ่วงเมื่อเรามามองอีกด้านหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ นี่เงาวาร์ปนะครับ อันนี้เงาแวบเลย อันนี้ลูกค้านัด ให้ออกวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ณ วันที่ถ่ายทำนะ เพราะวันนี้เราถ่ายทำกันวันอาทิตย์ นั่นเองนะครับผม นี่และฝั่งนี้ก็มีติดกระจกเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยดีกว่านะครับ ว่าภายในรถเนี่ย มียังไงกัน มีอะไรกันบ้างนะ นี่ เมื่อเราขึ้นมา เจอกุญแจก่อนเลย กุญแจก็สไตล์เดิมอยู่แล้ว แต่ลืมบอกไปว่า Isuzu รุ่นใหม่เนี่ย เราสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้แล้วนะ <laughs> เปิดหน่อยแล้วกันจะได้สว่างขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นก้านยกดำนะครับ ตัวเทรลเลอร์นะ ซึ่งก็มีอยู่ก้านเดียว เพราะว่ามันตัวแม่มันยกไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะมีไปทำไมนะครับ นี่ เมื่อเราขึ้นไปบนภายในรถกันแล้วเนี่ย ข้างในรถของเจ้า isuzu GXZ สามหกศูนย์ คันนี้ก็เหมือนเดิม สไตล์ก็เป็นสไตล์เดิมๆของ Isuzu อยู่แล้วนะครับ ถ้าคนไหนคุ้นตากัน นี่ก็เปิดไฟหน้าได้อย่างนี้นะ เปิดได้หมดนะครับ สำหรับเจ้ารถคันนี้ เกียร์ก็เกียร์ แซด เอฟ เหมือนเดิม ภายในก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กดไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็ติด นั่นเองนะ ก็เป็นอย่างนี้ นี่คือกล่องเก็บรางเครื่องมือ นี่ที่วางแก้วอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ เบรกมือ โอเคนะครับ ถ้าคนไหนสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ดำรถเทรลเลอร์ รถพื้นเรียบ รถหัวลาก เอารถมาเพิ่มคาน เอารถเก่ามาทำใหม่ อู่เรารับทำหมดนะ คนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยที่ทางแฟนเพจ Facebook หจก.อุทวัชชัยการช่างหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปเลยเนาะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time.